กับไอ้น้องหงขิงดูแบบว่าหงขิงนัดวันที่แบบทั้งวันจริงๆอ่ะคือมาแล้วแบบเพราะว่าพวกทีมงานพี่ขี้เกียจกันหงขิงเลยขี้เกียจไม่ได้ต้องเอาแบบว่าเราด้วย
ได้ อือฮึ
คือมาปุ๊บแบบว่าวันนั้นน่ะนั่งอัดดนตรีจริงเลยอัดเปียโนจริงเข้าไปอัดกีตาร์จริงเข้าไปทุกอย่างปั๊บเอ้ยนี่ก็เล่นกีตาร์ได้ใช่ไหม
อือฮึ ใช่ได้ใช่ได้ใช่ใช่
เพื่อนเรา เนาะคงขิงเนาะมาแบบวันที่แบบพร้อมแบบอัดจริงๆทุกอย่างงั้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้ขึ้นเพลงให้มันเสร็จกันเลยแบบว่าทำ
ได้พี่แน็กได้พี่แน็กหล่ออ่ะ
โอ้โหนี่ชอบชมเวอร์ตั้งแต่รอบนู้นแต่ว่าน้ำหนักลง10 กิโล
จริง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  ใช่ผอมแบบผอมลีน
ผอมลงผอมลงเยอะมาก
ได้
10 กิโล10 กิโลกี่เดือนคะ
หนู ถ้า
ๆ2 อาทิตย์นะประมาณนั้น
แค่2 อาทิตย์เหรอก็คือฉันเป็นแบบพระ
ใช่ใช่ 2 อาทิตย์แบบ
อุ๊ยแนะนำหนูบ้างอยากลงบ้างวันนี้
กิน
อดข้าวทรมานมากไม่ดีหรอกพี่อดข้าวจริงถาม
โหทรมาน
FC ได้อยู่
มีแต่คนบอกพี่แน็กหล่อจริง
คือตอนแรกยังแบบ
หล่อจริง
บวมป่องเลยก็จะต้องถ่ายงานของ NAK นั่นแหละก็รู้ก่อนก็ตั้งใจ2 อาทิตย์ ประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์ด้วยก่อนเอ้ยคุณขิงก่อนสองก่อนเกียรติกี่ไม่ถึง2 อาทิตย์ดิ
ผอมเร็ว
ใช่ไม่ถึง 2 อาทิตย์ไม่ใช่อัปเดตมีเวลาอยู่ 8 วัน8
แต่
วัน8 วัน8 วัน 8วัน
แต่อันนี้คือพี่แน็ก ออกกำลังด้วยใช่ไหมทุกอย่างเลยใช่ไหม
บ้าคลั่งเลยอ่ะคือแบบ
เออมันเหมือนแบบลีนไปเลย
ข้าวไม่กินแล้วก็บ้าคลั่งออกกำลังกายใช่ก็เลยแบบก่อนทำงาน8 วัน
วันไหนยังหนอ แน็กหล่อมากเลย
เวอร์ วันนี้ก็สวยมาก
โอ้
เนี่ยสวยทั้งคู่เลยนี่ด้วย
ย ขอบคุณค่ะ เขินนะแม่เขินเขิน
แต่น้องฟิล์มต้องหาวันตั้งใจมาทำงานกันจริงๆเราอยู่กี่วันนะ
ได้ จะตั้งใจหนูตั้งใจพี่แน็ก หนูอยู่ตรงนู่นน่ะวันจันทร์เลยอ่ะพี่แน็ก
วันนี้วันอะไร
พร้อมอ่ะพร้อมพร้อมบอกได้เลยหนูฟิล์มมาได้
ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
ใช่
พรุ่งนี้สรุป ฟางพรุ่งนี้โซลาร์เซลล์มาไหม
ยังค่ะยังก่อน
เออเราเข้ามาวันไหนดีให้เลือก
ได้พี่แน็กพรุ่งนี้
เอาแบบจริงจังเอาแบบว่าที่แบบว่าแบบเข้ามาปุ๊บแล้วมันได้งานจริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดู
ได้ ได้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่พิมพ์บอก
ได้ พี่แน็กตอบด้วยสิ
อย่าอันนี้คือพี่อ่ะทักไปนี่ตั้งใจไม่ตอบน้องตั้งใจไม่ตอบแบบของจริงๆ
<laughs> พี่แน็ก ไม่อย่าไปเชื่อ
ใครพูดเรื่องจริงใครพูดเรื่องปลอมคะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะแล้วเถียงออกไลฟ์แรงมากว่าแบบว่าตอบพอเปิดไลฟ์ปุ๊บเงียบกริบตั้งใจไม่ตอบพี่ข้ามไหมเนี่ย
จริง เสียงหล่อ
หนุ่มๆเยอะ
นี่ สาธุพี่แน็ก สาธุอวยพร
หนุ่มเยอะพี่เป็นหนุ่มเยอะเหรอ
<laughs> เนาะเดี๋ยวเรา
พี่แน็กพร้อมนะถ้าสมมติว่าหนูอยู่กระบี่ก็หนูก็อัดให้พี่แน็กได้นะหนูพร้อมอะ
คือเป็นอย่างนี้ ไม่แต่พี่ว่าแบบว่าเดี๋ยวเรามาวางคอร์ดมาจริงจังเลยให้มันเสร็จเลย
อยากเจอใช่ไหมได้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  ได้
แบบว่าบางเพลงอะไรที่มันแบบนี้มาปั๊บเรา วางคอร์ดช่วยวางคอร์ดเพลงทำนู่นทำนี่
แน็กหน้าใสมากเลยอ่ะ
เขินเขิน
เวอร์ว่ากอ่ะ
หนูไม่ไหวแล้วว่ะตอนเนี้ย
ช่วงนี้แบบไม่ใช่
ไม่ไหวแล้วเนี่ยหนูไม่ไหวแล้ว
ช่วงดูแลตัวเองนะถ้าช่วงพี่ดูแลตัวเองดีๆนี่น่าใส
หน้าใสตาสวยมากเลย
เออ
หนูจ้องนานแล้วหนูจะจ้องไปเรื่อยๆก่อนนะ ขอจ้องไปเรื่อยๆแบบอันนี้คือแบบว่าบันทึกไว้เป็น
จ้องมาก่อน
reference แบบว่าไปให้พ่อแม่ใช่ไหม เออไหว้พระแม่มาเมื่อวานเลยอ่ะ
เวอร์หวายมาก
วันนี้พ่อแม่ส่งมาเลยพี่แน็กจริงเห็นได้เห็นทันตาเห็นเลยเนาะ
เมื่อกี้พี่ก็นั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะใครไลฟ์อยู่สวยๆกัน
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ไอ้ขอบคุณค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มากค่ะคนดูประมาณ1,600
อย่ามันหมดยุคแล้วถ้าเป็นยุคที่แล้วเรามานั่งนะ
จริงจริงจริง พี่ไอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
50,000
จริงเหรอ
ป่านนี้ขายของปีแล้วนะครับถ้าปีที่แล้วดันมีของขายอยู่พอดี นะ
โอ้ถ้าวันเกิดปีที่แล้วนะมีร้านอ่ะ
คือขายของแบบเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะปีนี้คือเหนื่อยทรมานตายกันไปข้างนึง
มีไลฟ์ขอบคุณค่ะมีไลฟ์ขอบคุณ
จริง
ไม่เป็นไรค่ะหนูพร้อมมาก
ๆปีที่แล้วถ้าที่มานี่นะตั้งแต่
เพราะว่าแม่
ธันวา
บอกแล้วว่าหนูแบบหนูมีดวงที่จะแบบดังในด้านนี้เขาบอกว่าหนูตั้งใจทำ
สาธุ
คุณแม่
คุณแม่ดูดวงให้แล้วว่าหนู
จริงเหรอแม่ใครเนี่ยเอาแม่พี่นะ
โอ้ยพี่แน็กหน้าตาดีมากเลยอ่ะทำไม
เวอร์มากเลยทำไมเวอร์
หนูไม่ไหวแล้วนึงขอรูปหนึ่งอะพี่
เวอร์
ขอแบบขอหล่อๆรูปหนึ่งหนูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอแม่รัศมีมาเมื่อวาน
เล่นกีตาร์ให้พี่ด้วยได้ไหม
หนูยื่น
เล่นกีตาร์ได้ไหม
หนูยื่นรูปพี่ไปเมื่อวานอ่ะวันนี้คือมันมาแล้วอ่ะพี่
สอนหนูบ้างหนูอยาก
มาเล่นกีตาร์ให้พี่ด้วยได้ไหมอันนี้จริงๆให้
วันนี้แบบ
ได้นะ
จริง
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
แบบอัดเพลงให้หน่อยนะกีตาร์
ได้ได้ฝึกได้อะไรได้ ต้องมีเวลาหน่อยนะฝึก
ได้
คุณพี่แน็กสักนิดนึงได้ไหมพี่โอ้ยพี่แน็กสองมือสองมือสองพี่ถ่ายหน่อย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 หนูถ่ายหนู ถ่ายหนูจับให้หน่อยหยิบให้หน่อยน้องพิมเก่งใจพี่แน็ก ไม่ไหวแล้วพี่โอ้โหพี่หล่อมากเลย
น้องเวอร์กันจนแบบ
มีแต่คนขำนะพี่ตอนที่หนูรู้ว่าหนูจะมาบ้านพี่หนูใจหนูสั่นอ่ะโอ้โหจะมาเจอดาราว่ะ
ไอ้วันไหนมาขายของเน็ตนี่ไงเงี้ยสนุกคนดูสนุกมาขายของ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคุณแน็กชาลีด้วย
ปาโลแบบวนกลับมาขายของกันสนุกสนุกกันเนี่ย
สวัสดีคุณแน็กชาลีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชนแก้วไหมคุณแน็กชาลีชนแก้วไหมวันนี้
แก้วช่วย
พี่แน็กเรียบร้อยไปเลยเจอน้องพิมพ์
มันตั้งใจทำเพลงนะวัน
ได้ไหม
เดี๋ยวหาวันที่แบบ
พร้อมจริงๆลุยลุยลุย อุ้ยจับมือดาราไว้น้องพิมพ์ หนูไม่ล้างมือนะพี่วันนี้หนูไม่อาบน้ำแล้วกลับไปอ่ะพี่ฟิล์มอาบไปคนเดียวหนูไม่นอนหนูไม่อาบ
แล้วนี่พักแถวไหนกัน
เลยอ่ะเพิ่งกลับแถว
พักแถวไหนกัน ฮัลโหลครับพี่ซัน
ลาซาด้าพี่ทำไม่เสร็จ
นิวไหนลองเข้ามาช่วยทำงานให้เสร็จจริงๆด้วยนะ
แฟนเราเพิ่งเลิกงานวันนี้
ถ้าเป็นปีที่แล้วนะ200จะโดดเป็น3,000
แล้วเรา
10,000
เดี๋ยวเรา
เรามาเริ่มกันใหม่จาก0%
เนี่ยแฟนเรามาตามแล้วเนี่ยเราต้องไปแล้ว
พี่ว่าคอนเทนต์
แฟนเรามาตาม
เหนื่อยหัวใจ
เราไปก่อนนะทุกคนรอนานแล้วเนี่ย บ๊ายบายนะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเห็นปะเขาเตือนแล้วว่าเร็วๆหน่อย เขาบอกว่าเร็วๆสิ
โดดน้ำกี่โมง
แป๊บนึงนะที่รักแป๊บนึงนะ ที่รักรอแป๊บนึงนะ
เนี่ยเบี้ยวนัดเนี่ยเบี้ยวนัดเบี้ยวนัดตลอด
ไม่มีคน อยากมาตลอดอุ้ย
อุ้ยที่รักเราไปก่อนนะคะ
ที่รักถ่ายกับคนอื่นเนี่ยทำยังไง
มีแบบ
ที่รักไหนเรียกนี้ที่รัก
แฟนเรามาแล้วที่รักมาตาม บอกว่าให้รีบๆไลฟ์ที่รัก
แล้วแต่ดวงนะ
ทุกคนแฟนหน้าเหมือนกันเลยไหมแฟนหน้าเหมือนกันเลยไหม
พิมพ์คิดไปเอง
มีคอมเมนต์จริงๆแฟนหน้าเหมือนกันเลย
นี่เป็นลูกครึ่งอะไรเนี่ย
ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสอะไรวะพ่อไทยจ๋าเลยพี่ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ทุกคน130,000ใจขอบคุณมากค่ะวันนี้
ครั้งแรกค่ะพี่แนงน้องไลฟ์
จริงปะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับ130,000ใจนะคะ
น้องไลฟ์ครั้งแรก
จริงเหรอ
หนูไป
หนูถามน้อง
เจอบอส
ใช่
เข้าวงการวันนี้
วันนี้เลยอ่ะ
แล้วคือโดนเตือน
โดนเตือนไปหลายรอบมากอะหน้า
พิมพูดยังไม่ทันได้ถึง2 นาทีอะ
หน้าบิวมากก็บอกหน้ากูบิวมาก
หน้าฉันหน้าเรา
หน้าหนูบิวมาก ทุกคนคะ
เออหน้าบิว
หน้าแบบหน้าอย่างเงี้ยบิวอะบิวเป็นแฟนอะเราไปก่อนนะ ทุกคนเราต้องไปเฝ้าแฟน ทุกคนนะบ๊ายบายนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ support นะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะมาอีกเราไปพบกันใหม่นะคะ